ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ในจังหวัดทางเหนือของประเทศไทย ทุกคนรู้จักแก้ว หญิงสาววัย 25 ปีที่ตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนเธอร่าเริง และขยันทำงานเพื่อเตรียมต้อนรับลูกคนแรกของเธออย่างไรก็ตามคืนหนึ่ง หลังจากกลับจากตลาดเธอหายตัวไปอย่างลึกลับ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบศพของแก้วลอยอยู่ในบ่อน้ำท้ายหมู่บ้าน สภาพศพของเธอแปลกประหลาดผิวซีดขาวดวงตาเบิกโพลงเหมือนตื่นกลัวอะไรบางอย่าง หลังจากงานศพของแก้วจบลงชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืนบ้างก็เล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงหน้าตาเศร้าหมองในชุดคลุมท้องเดินวนรอบหมู่บ้านบรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มมืดมน ลุงคำผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเล่าว่าแก้วคงมีห่วงลูกในท้องเธอยังไม่ได้ลืมตาดูโลก เขาแนะนำให้ทุกคนระวังตัว คืนหนึ่ง เมย์เพื่อนสนิทของแก้วฝันเห็นแก้วมายืน ร้องไห้อยู่ปลายเตียงในฝันแก้วเอ่ยว่า ช่วยฉันด้วยฉันหนาวเหลือเกิน เมย์ตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อเต็มตัวเธอเริ่มสงสัยว่าผีแก้วต้องการบอกอะไร วันถัดมาเมย์และชาวบ้านพอรอยเท้าเปียกเดินจากบ่อน้ำมาที่บ้านของแก้วเมย์จึงตัดสินใจไปปรึกษาลุงคำ ลุงคำเล่าว่าบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านมีตำนานเกี่ยวกับหญิงที่จมน้ำตาย หลายปีมาแล้ววิญญาณของเธออาฆาตใครก็ตามที่มารบกวนพื้นที่นั้น เขาเชื่อว่าผีในบ่อน้ำอาจเป็นต้นเหตุที่แก้วต้องตาย ลุงคำแนะนำให้ทุกคนทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของแก้ว และลูกในท้องแต่เตือนว่า หากทำผิดขั้นตอนวิญญาณจะโกรธเกรี้ยวกว่าเดิม ชาวบ้านรวมใจกันจัดพิธีในคืนเดือนมืดเมย์เป็นคนอัญเชิญวิญญาณของแก้ว ด้วยความกลัวเสียงร้องไห้ของแก้วดังขึ้น เรื่อยๆขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป ทันใดนั้นลมพัดแรงจนเทียนดับเมย์รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเยียบแต่ไหล่เธอเธอพูดทั้งน้ำตา แก้วฉันมาช่วยเธอแล้ว หลังพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านไม่เคยได้ยินเสียงร้องไห้หรือพบเห็นวิญญาณอีกเลยเชื่อกันว่าแก้วและลูกของเธอได้ไปสู่สุคติ แต่บางคืนชาวบ้านยังคงเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งมองมายังหมู่บ้าน จากป่าใหญ่ เหมือนเธอยังเฝ้าดูและคอยปกป้องคนที่เธอรัก หลายเดือนผ่านไปหลังจากพิธีปลดปล่อยทุกอย่างในหมู่บ้านกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมแต่เมย์ยังคงฝันเห็นแก้วบ่อยครั้งครั้งล่าสุดเธอฝันว่าแก้วยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่ามองมายังเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นก่อนพูดเบาๆว่า ขอบคุณแต่ยังมีบางสิ่งที่เธอต้องรู้ เมย์ตื่นขึ้นมาในความสงสัยเธอตัดสินใจไปยังต้นไม้ในป่าที่เห็นในฝัน พร้อมลุงคำและชาวบ้านอีก2-3 คน เมื่อพวกเขามาถึงต้นไม้ใหญ่เมย์สังเกตเห็นพื้นดิน บริเวณนั้นดูไม่ธรรมชาติ เหมือนเคยถูกขุดและกลบไว้เธอและชาวบ้าน จึงช่วยกันขุดลึกลงไป พวกเขาพบโถดินเก่าแก่ที่มีผ้าห่อไว้ข้างในมีสร้อยคอทองคำที่เป็นของแก้ว และจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือเธอ ในจดหมายแก้วเล่าว่าก่อนเธอเสียชีวิต เธอได้รู้ความลับเกี่ยวกับบ่อน้ำที่ไม่มีใครเคยพูดถึงบ่อน้ำนี้เคยเป็นที่ฝังศพของหญิงสาวหลายคนที่ถูกสังหารเมื่อหลายสิบปีก่อนพวกเธอล้วนถูกปิดปากเพราะความอยุติธรรมในสมัยนั้น ลุงคำอ่านจดหมายแล้วสลดใจเขาเล่าว่าตำนานเกี่ยวกับบ่อน้ำเป็นเรื่องจริงแต่ชาวบ้านรุ่นก่อนๆเลือกที่จะปกปิดเพื่อความสงบสุขของหมู่บ้าน เมและชาวบ้านตัดสินใจทำพิธีอีกครั้งคราวนี้ พวกเขาไม่เพียงแค่ปลดปล่อยวิญญาณของแก้ว แต่ยังทำพิธีขออโหสิกรรม และคืนความยุติธรรมให้กับวิญญาณหญิงสาวคนอื่นๆ ที่ถูกลืม ในคืนพิธีเมรู้สึกถึงอากาศที่เบาสบายและอบอุ่น เมื่อพิธีจบลงเสียงลมที่เคยหวีดหวิวกลับเงียบสงบเงาของแก้วปรากฏขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายเธอพยักหน้าให้เมพร้อมรอยยิ้มก่อนเลือนหายไป หลังจากพิธีผ่านไปบ่อน้ำที่เคยเป็นแหล่งรวมความอาถรรพ์กลับใสดังกระจกสะท้อนท้องฟ้าอย่างสวยงามหมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่บางคืนในคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านบางคนยังเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดคลุมท้องเดินอยู่ริมบ่อน้ำแต่เธอไม่ได้มาด้วยความโศกเศร้าเธอเหมือนกำลังเฝ้าดูด้วยความรักความสงบสุข และปกป้องหมู่บ้านที่เธอรัก ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบฝากกดติดตามด้วยนะครับ